เฮ้ยทุกคนมาคาเฟ่ทีไรเจอแต่ลาเต้ แต่ที่นี่คือคาเฟ่เดียวที่เดินเข้าไปปุ๊บ มีเจ้า แพรี่ด็อก วิ่งมาหาแทนบาริสต้า คาเฟ่อะไรทำไมมัน cute ขนาดนี้ นี่คือ Little Den Cafe สาขา ซี ดี ซี เลียบด่วนรามอินทราคาเฟ่สัตว์ exotic ที่น่ารักจนหัวใจละลาย สัตว์คือหลากหลายแบบหาเจอไม่ง่ายในประเทศไทยเลยนะ ที่นี่มีแพ็กเกจสองแบบ แพ็กเกจแรกราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้เราเลือกแพ็คสองค่ะ สามร้อยสี่สิบห้า บาท คือที่นี่มีน้องๆให้กอดให้อุ้มเยอะมาก เริ่มจากจิ้งจอกทะเลทรายหูยาวตั้งเหมือนใส่ AirPods ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตลอดเวลา ต่อด้วย prairie dog ตัวกลมที่กอดเก่งมาก และนี่เลย ตัวอ้นเต้าอ้วน น่ารักจนอยากจะอุ้มไม่ปล่อยเลย ส่วนชินชิล่า เวลาอุ้มน้องคือเหมือนกำลังถือก้อนเมฆฟูๆ และก็ยังมีเจ้า bush baby ยักษ์หน้าตาตลกน่าเอ็นดู และเจ้า meerkat ที่ยืนเกาะแขนเกาะขาเกาะไหล่มองหน้าเหมือนกำลังจะถามเราว่าพกขนมมาป้า Little Den Cafe ซี ดี ซี รามอินทราเปิดบริการทุกวัน อย่าลืมจองรอบก่อนมานะ รอบเต็มไวมาก